เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ วันนี้ครูโด่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับครูโด่งจะมาแกะซองนะครับซึ่งวันนี้ครูโด่งก็ได้ของมาใหม่นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ที่แบ่งปัน มาให้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับวันนี้ครูโด่งได้ของมาก็เลยจะนำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งสั่งมานั้นเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับต้องขอบคุณพี่สกาวใจก่อนนะครับสกาวใจเบื้องต้นเลยนะครับ ที่แบ่งปันมาให้นะครับ นี่ครับผมนี่คือ เหรียญแล้วก็ธนบัตรที่ครูโด่งก็เพิ่งได้มานะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ นี่ครับนี่ก็คือธนบัตรที่ครูโด่งก็เพิ่ง ได้มานะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นการแกะให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูด้วยว่าธนบัตรที่ครูโด่ง รับซื้อมาก็มีธนบัตรด้วยนะครับถ้าเกิดราคาไม่แพงเท่าไหร่ครูโด่งก็ยินดีรับซื้อเก็บไว้อย่างที่บอกนะครับช่องครูโด่งก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ได้เข้ามาชมนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือการขายนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญก่อนสำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็น เหรียญ10 บาทคุด2สีนะครับ10 บาทคุด2สี ก็ สมัยก่อนก็ซื้อมา350นะครับตอนนี้ราคาก็ลงมาอันนี้ครูโด่งได้มาในราคา150 บาทเท่านั้นนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เก่าเก็บถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าเก็บนะครับ150 บาท เหรียญนี้ก็150 บาทนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ UNC จะเป็นเหรียญ Epic นะครับ นี่ครับก็2เหรียญ เดี๋ยวมาดูอีกนะครับนี่ สำหรับธนบัตรนี้จะเป็น ธนบัตรแบบ20แบบทรงม้านะครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนทำไมครูโด่งถึงจริงๆของครูโด่งมีเป็นแหนบนะครับแบบนี้แต่ทำไมครูโด่ง ถึง ได้ซื้ออันนี้มานี่ครับ นี่ครับนี่เป็นแบบทรงม้านะครับที่ครูโด่งซื้อมาเพราะว่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นลักษณะของ เลขนะครับ เลขต่างกันนะครับรุ่นนี้จะมี2แบบนะครับก็จะเป็นแบบที่เป็น แบบนี่ครับผมเห็นไหมเลข6หลักกับเลข7หลัก เพราะฉะนั้นราคาก็ต่างกันนะครับเลข6หลักนี่ก็จะแพงกว่า นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูอีกนะครับนี่แล้วก็อันนี้ธนบัตรนี้นะครับ อันนี้เป็นธนบัตร100 บาทความพิเศษของธนบัตรนี้ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นพระเทพนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ธนบัตรที่ น่าสะสม ปัจจุบันสมัยก่อนตอนที่เริ่มออกมาใหม่ๆก็ แพงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ครูโด่งได้มา130 บาทเอง เป็นธนบัตร UNC นะครับ นี่มาถึงธนบัตรชนิดนี้นี่อันนี้ก็จะเป็น เราจะเรียกกันว่าแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ อันนี้เป็นธนบัตร UNC ความพิเศษของธนบัตรนี้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเลข6หลักอีกเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ เลข6หลัก เพราะฉะนั้นเลขพวกนี้จะมีราคาแพงกว่าเลข7หลักนะครับ เพราะว่าเป็นธนบัตรชุดแรกที่มีการผลิต นี่ครับผมแล้วก็มาถึงชุดนี้ อันนี้จะเป็นธนบัตร500 บาทจัมโบ้นะครับ แบบใหญ่เลย เป็นธนบัตรรุ่นแรกเลยนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่9 แล้วก็ ถือว่าหายากนะครับ ธนบัตรที่เป็น UNC นี่ของครูโด่งมี 3-4 ฉบับและ สมัยก่อนนี่ตอนได้มาก็อยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,100 1,200 นะครับ ตอนนี้เหลือ 700 บาทเอง และเป็นธนบัตร UNC ก็ด้านหลังนี่ก็จะเป็นนี่ครับผมพระปรางสามยอดเนาะ เห็นไหมครับนี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับว่าธนบัตรที่ ของที่ครูโด่งรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อเข้ามาจริง ๆนะครับ ส่วนอันนี้พี่สกาวใจก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ แบ่งปันเข้ามา ก็เราก็ซื้อกันหลายรอบแล้วเนาะก็เลยไว้ใจกันนะครับ ครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับ ให้มาดูนะครับว่าธนบัตรที่ หรือว่าเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อเนี่ยครูโด่งก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ พูดถึงเหรียญถ้าเกิด150 บาทเป็นเหรียญ UNC ทักทายเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทคูณ2สีนะครับ150 บาท วันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.